เคยกินมาไหนก่อนกั้ง
เนี่ยครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
อีนี่นะ
อืม
สวัสดีครับวันนี้เป็นวันเกิดนะครับผมก็ถือโอกาสพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับแล้วก็นะครับทั้งพ่อทั้งน้องสาวนะครับแล้วก็ทั้งแม่นะครับผมแล้วก็ลูกสาวด้วยแล้วก็หลานนะครับหลายคนเลยวันนี้แล้วก็พาแฟนมาด้วยแต่แฟนอยู่โรงแรมนะครับผมแฟนไม่ได้มาด้วยนะครับผมนะครับคนขับรถนิ่มมากนี่ โกดจ้าบนะครับสำคัญนะครับ VIP ตัวระบบเลยนะครับก็นานๆทีนึงพาพ่อแม่มาเที่ยวเนาะผมพูดตรงเลยว่า30กว่าปีที่ผมเกิดมาเป็นครั้งแรกที่ผมพาพ่อแม่มาเที่ยวที่พัทยานะครับพ่อแม่ไม่เคยมีโอกาสได้เปิดหูเปิดตาแบบนี้เลยนะครับเนื่องจากที่ผ่านมานะครับเราลำบากแล้วก็ครอบครัวยากจนนะครับตอนนี้ก็มีโอกาสถึงวันนี้แล้วก็ต้องทำครอบครัวให้มีความสุขที่สุดนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะครับผมเดี๋ยววันที่15พรุ่งนี้นะครับก็วันเกิดผมแล้วนะครับผมก็เลยอยากสร้างความสุขให้พ่อแม่ได้เห็นตรงนี้ด้วยนะครับผม
ว่าได้น้ำพอว่าพัดนี้เอ็นซี่ได้เพราะว่า
พัดไม่ได้เปิดตัวไหนต้อง
สวัสดีครับ
รวบรวมวันดี FC มาเนี่ยนี่
สวัสดีค่ะ
มาลาว่ามาให้กำลังใจมาตลอดนะครับถ้าไม่มี FC ก็ไม่มีโอกาสได้พาพ่อมาเที่ยวนะครับผม ร้านอาหารนะครับร้านอาหารกูเป็น ร้านใหญ่
เลยแล้วกินตลอด
ครับคิวเยอะมากดูคนนั่งรอบัตรคิวเยอะ จะกินง่ายว่าเราเนี่ยนะสิวตีสองคนได้กินเขาเลย เกินไปวะนะ โอ้ย แซ่บขนาดนี้นะครับเนี่ยโอ้โหยำแห้ง ผมก็รีฟูนะฮะนี่ก็ แม่เผานะครับโอ้มาหลายนะครับหลานน้องสาวนะครับนี่ลูกสาว โอ้ยหลานสาวอีกสองคน นี่นะครับติดทะเลเลยนะครับผม บรรยากาศดีๆคนหลายๆ เห็นพ่อแม่ครอบครัวมีความสุขเราก็มีความสุขนะครับผมเนี่ย เดี๋ยวพอแซ่บปะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ เดี๋ยวแม่ขอท่าปะ ฮะได้วะพอได้วะ ได้อยู่เฮ้ยเนี่ยนะครับ หอมนี่แกปู
แกมาเป็น
แกปูเป็น ปัจจุบันนะคือดังเป่าเผาโป๊กโป๊กโป๊กเลย แซ่บปะล่ะ ฮะแซ่บเนาะลาแซ่บปะแซ่บลาแซ่บปะลูกอ๋อ แซ่บเสย
หัวมัน
ตัวยังวะ
โอ้ไปเลย
ตัวยัง
กั้ง
กั้งเพื่อนเปลี่ยนผู้ใดเพื่อน
ทำเขาว่า
เขาบ่
บ่แล้วอันนี้เขากินในโทรศัพท์เลยเนาะ
บ่
เขากินเข้ามาโอ้กั้งอร่อยด้วยครับผู้ชม
บ่ ไหนลองเบิ้ง เคยกินมาไหนก่อนกั้ง
เนี่ยครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
อีนี่น่ะ
ไม้ซาเลย แซ่บแซ่บ
สาระนะครับพ่อไม่เคยกินกั้งนะครับนี่ครั้งแรกในชีวิตแก ต้มยำ ต้มยำ ยำอะไร ยำรวม ต้มยำทะเลหอมๆพี่กินเหลือเนาะบ่เนี่ย
อืม
แสบบ่แสบนะครับให้ภาพมันบรรยายนะครับเนี่ย <laughs> เป็นไงวะ
เออเสียบหลาย
บ่าย แปลนเลยนะแปลนหมดตัวอย่าง แซวลูก นี่นะครับแปลนหมดนะครับ คนก็พาพ่อแม่กินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็เข้าห้องนอนนะครับเดี๋ยวคืนวันที่15นะครับเป็นวันเกิดผมนะครับก็จะพาพ่อแม่เที่ยวให้เต็มที่นะครับผมแล้วก็จะดูแลแกให้ดีที่สุดนะครับผมครอบครัวมีความสุขผมก็มีความสุขแล้วครับผมสวัสดีครับเกินไปหัวหน้า